ชายคนหนึ่งได้ยาที่สามารถพัฒนาสมองมนุษย์ให้ทำงานได้ถึง 100% อย่างไม่คาดฝัน ในขณะที่กลืนยาลงไปกระแสไฟฟ้าแรงสูงได้ไหลผ่านสมองเขาทำให้เขารู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่ ทุกอย่างรอบตัวเขากลายเป็นเรื่องที่สามารถคาดเดาได้ แม้แต่กับเจ้าของบ้านที่คอยทวงค่าเช่าอย่างไม่หยุดหย่อน ชายคนนั้นก็สามารถจับจุดผิดพลาดจากการพูดของอีกฝ่ายได้ และใช้ความสามารถในการวิเคราะห์เชิงตรรกะที่เหนือชั้นทำให้เจ้าของบ้านที่กำลังโกรธจะสงบสติอารมณ์ลงได้ แล้วก็เห็นหนังสือกฎหมายโผล่ออกมาจากกระเป๋าของอีกฝ่าย ก็เลยนึกขึ้นได้ทันทีว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อ3 ปีก่อน เนื้อหาในหนังสือไหลเข้ามาในสมองราวกับคลื่น เพียงชั่วครู่เดียวก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ เขาใช้ความรู้เหล่านั้น ไม่เพียงแต่ช่วยเจ้าของบ้านแก้ปัญหาทางกฎหมายได้ ยังได้ครองใจเธออีกด้วย เมื่อแอนดี้กลับบ้านแล้วพบกับห้องที่รกของตัวเอง ก็เริ่มทำความสะอาดด้วยความกระฉับกระเฉง ไม่นานก็ทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม ถึงแม้ว่าจะดึกมากแล้ว สมองของแอนดี้ก็ยังคงกระปรี้กระเปร่า เขาจึงรีบไปนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ เหตุการณ์เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น เขาที่ปกติเขียนอะไรไม่ออกสักกี่คำ จู่ๆก็ไอเดียพุ่งพล่านเขียนรวดเดียวจบ แค่คืนเดียวก็เสร็จงานที่ปกติ ใช้เวลาทั้งปีก็ยังทำไม่เสร็จ แต่เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเขาพยายามจะต่อยอดความคิดเมื่อคืน กลับพบว่าสมองของเขาไม่สามารถคิดได้อย่างเฉียบคมเหมือนก่อนอีกแล้ว โชคดีที่เขาเซฟงานเมื่อคืนไว้ทัน รีบส่งต้นฉบับไปยังสำนักพิมพ์ ไม่คิดว่าเพิ่งกลับถึงบ้านก็ได้รับโทรศัพท์จากบรรณาธิการใหญ่ของสำนักพิมพ์ ขอให้ไปพบกัน แม้ว่าใจของแอนดี้จะรู้สึกดีใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ถูกความวิตกกังวลอย่างรุนแรงครอบงำ ถ้าจะต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ส่วนที่เหลือของหนังสือเล่มนี้ เขาต้องรีบหาเม็ดยาปริศนานั้นให้ได้มากขึ้น เพื่อที่จะได้เม็ดยา แอนดี้ ฉันตามที่อยู่บนนามบัตรไปเจอบ้านของวอนน้องเขย รออยู่นานมากวอนถึงจะเปิดประตูออกมาพร้อมใบหน้าบวมๆ เห็นได้ชัดว่าเมื่อคืนเขาก็เจอเรื่องวุ่นวายไม่น้อย วอนเข้าใจเหตุผลที่แอนดี้มาหาเขา เขาสารภาพว่าเมื่อวานโกหกบางอย่างไว้ ยานั้นไม่ได้ผลิตจากโรงงานยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่เป็นยาใหม่หลินซีที่เพื่อนเขาผลิตในห้องแลบลับๆในครัวของเขาเอง รู้ว่าแอนดี้ต้องการยาเพิ่มอย่างเร่งด่วน วอนจึงใช้โอกาสนี้ให้เขาไปเอาเสื้อผ้าที่ร้านซักรีดแล้วซื้ออาหารเช้ากลับมาด้วย ด้วยความจำใจ แอนดี้จึงต้องจำใจทน เพื่อให้ได้ยามหัศจรรย์นั้น ยอมทำตัวเป็นเด็กวิ่งเต้น เมื่อเขากลับมาพร้อมกับเสื้อผ้าที่ซักแล้ว และอาหารเช้า แต่กลับพบว่าประตูบ้านของวอนเปิดแง้มอยู่ จึงผลักประตูเข้าไปก็พบว่าภายในห้องรกอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าถูกค้นอย่างรุนแรง วอนน้องเขยของแอนดี้นั่งอยู่บนโซฟาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่เมื่อเข้าไปใกล้ก็ตกใจสุดขีด เมื่อพบว่าวอนถูกฆ่าตายแล้ว เขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจทันที และสังเกตการที่เกิดความสับสนอนหมานก่อนที่ตำรวจจะมาถึง ในชั่วพริบตาเขาก็รู้ทันทีว่าทั้งหมดเป็นอย่างไร อาจเป็นเพราะยานั้นล่ะ เขาคิดว่าพวกนั้นคงได้ยาที่ต้องการแล้วหรือเปล่า พร้อมกับคำถามนั้นแอนดี้เริ่มสวมถุงมือแล้วค้นห้อง หวังว่าจะเจอยาที่หล่นเหลืออยู่บ้าง เขาค้นทุกลิ้นชักและทุกมุม แต่ก็หาไม่เจอ สุดท้ายด้วยความเหนื่อยล้าเขาจึงนั่งลงข้างศพของวอน รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้เป็นอย่างยิ่ง ขณะที่แอนดี้กำลังจะหยิบอาหารเช้าขึ้นมากิน เขาก็ฉุกคิดถึงเพื่อนๆของน้องเขยขึ้นมา ที่ชอบทำยาในครัว เขาจึงรีบวิ่งไปที่ครัวเพื่อหาเบาะแส และสุดท้ายก็พบมันที่ก้นเตาอบ ของที่ห่อด้วยกระดาษฟอยล์ เมื่อเปิดออกดูข้างในไม่เพียงแต่มีเงินสดปึกใหญ่ แต่ยังมี NCT ยาที่เขาต้องการมากอีกด้วย ขณะที่เขากำลังตรวจสอบของเหล่านั้นอยู่ เสียงเคาะประตูอย่างรวดเร็วก็ดังขึ้น แอนดี้รีบซ่อนเงินและยาลงในเสื้อผ้า แล้วเปิดประตูให้ตำรวจ แต่แอนดี้ก็ถูกนำตัวไปสถานีตำรวจ โชคดีที่ไม่มีหลักฐานแสดงว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรม ตำรวจจึงไม่ได้อะไรที่เป็นประโยชน์จากเขา แน่นอน เรื่องยาเม็ดนั้นแอนดี้ก็ปิดปากเงียบ ขณะที่แอนดี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจ อดีตภรรยาของเขาก็โทรศัพท์มาหา ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมาเกือบ10 ปีแล้ว แอนดี้ต้องการพบเธอเพื่อพูดคุยเรื่องน้องชายของเขา แต่อดีตภรรยาปฏิเสธที่จะพบหน้าเขาอย่างแข็งขัน ด้วยความจำใจแอนดี้จึงต้องยอมแพ้ สุดท้ายตำรวจก็ปล่อยตัวเขาไป แต่ระหว่างทางกลับบ้าน เขารู้สึกเหมือนมีคนตามอยู่ตลอด ถึงแม้จะรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังคืบคลานเข้ามา แต่เขาก็คิดว่าทุกอย่างคุ้มค่า พอถึงบ้านเขาก็รีบกินยา NCT ทันที รู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที เขาใช้เงินที่น้องเขยทิ้งไว้จัดทรงผมที่ยุ่งเหยิง ไม่เพียงแต่เริ่มออกกำลังกายเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนชุดใหม่ด้วย เขาเขียนนิยายจบภายในแค่ 4 วัน เพื่อรักษาประสิทธิภาพแบบนี้ไว้ เขาจึงกินยา NC ทุกวันเป็นเวลา ยานี้ทำให้เขาไม่เพียงแต่ประสบความสำเร็จในคาสิโน แถมยังที่ไนท์คลับ แค่คุยเรื่องเชคสเปียร์ก็ดึงดูดสาวๆมาอยู่ด้วยแล้ว ยาซีทีไม่เพียงแต่ทำให้แอนดี้คิดไวขึ้น แต่ยังทำให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการประมวลผลข้อมูลอีกด้วย เขาสามารถเรียนรู้ข้อมูลรอบตัวได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่สมองได้จัดระบบอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้ว เมื่อเขาแสดงออกมาก็จะชัดเจนและเป็นระบบ ความคิดปราดเปรียวทำให้วงสังคมของเขาขยายตัวอย่างรวดเร็ว ได้รู้จักเพื่อนๆที่สำคัญหลายคน เพื่อนใหม่ๆที่ร่ำรวยบางคนถึงกับพาเขา ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆที่เขาใฝ่ฝันมานาน ครั้งหนึ่งณชายผาที่งดงามตระการตา แอนดี้ถูกแรงกระตุ้นอันรุนแรงผลักดัน กระโดดลงไปในทะเลสีคราม เมื่อเขาโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำอย่างปลอดภัย และมองดูดวงอาทิตย์ตกดินในระยะไกล แอนดี้ก็เกิดความมุ่งมั่นที่จะไม่เสียเวลาอีกต่อไป เขาตัดสินใจที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่แค่เพียงนักเขียนอีกต่อไป แต่ต้องการก้าวเข้าสู่วงการเมือง การเข้าสู่วงการเมืองของอเมริกาต้องการเงินทุนมหาศาล และเงินที่แอนดี้มีอยู่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความทะเยอทะยานทางการเมืองของเขา เพื่อหาเงินทุนเพิ่มเติม เขาจึงกินยา NCT เม็ดหนึ่ง และตัดสินใจเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตลาดหุ้น เป้าหมายของเขาคือผลกำไรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถึง 2,000 ดอลลาร์ แต่ความเร็วแบบนี้ยังช้าเกินไปสำหรับเขา เห็นช่องว่างทางการเงินมหาศาล และเขาที่ไม่มีงานประจำก็ไม่มีทางได้เงินกู้จากธนาคาร แอนดี้จึงต้องหาทางอื่น เขาไม่ลังเลที่จะเสี่ยง ไปหาหัวหน้าแก๊งปล่อยเงินกู้ ที่เลื่องลือในด้านไม่ดียืมเงิน100,000 ดอลลาร์ หัวหน้าแก๊งคนนี้เดิมทีก็ไม่อยากให้กู้เงินแอนดี้ที่ดูเหมือนจะไม่น่าไว้ใจ แต่เมื่อได้ยินว่าแอนดี้สามารถทำกำไรได้หลายเท่า ภายในเวลาไม่กี่วัน จึงตกลงที่จะทำธุรกรรมกันที่สวนสาธารณะ แอนดี้รู้ดีว่าเงินก้อนนี้มีความเสี่ยงสูงมาก ถ้าหากไม่สามารถคืนเงินได้ตามกำหนด เขาอาจต้องแลกด้วยชีวิต หลังจากได้เงินทุนที่จำเป็นแล้ว ปี 2010 แอนดี้เริ่มประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดหุ้น เขาเพิ่มปริมาณยาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ และเข้าใจสถานการณ์ตลาดหุ้นได้อย่างรวดเร็ว ไม่นานเขาก็มีเงินสะสมในบัญชีถึง 2 ล้านดอลลาร์ ผลงานการลงทุนของเขาในตลาดหุ้นดึงดูดความสนใจจากวอลล์สตรีท โดยการแนะนำของเพื่อน เขาได้รู้จักกับคานเจ้าพ่อวงการการเงิน คานเป็นคนพูดน้อยแต่ได้ผล เน้นผลลัพธ์ เขาประทับใจในฝีมือการเลือกหุ้นของแอนดี้ จึงชวนแอนดี้มาร่วมทีม ร่วมโครงการควบรวมกิจการที่สำคัญ และขอให้แอนดี้ส่งแผนงานก่อน 10 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากลงจากรถหรูของคาน แอนดี้คิดว่าควรพักผ่อนให้เต็มที่เสียหน่อย เพราะเขารู้ว่าชีวิตของเขากำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ แต่ระหว่างที่กำลังเดินเล่นอยู่ แอนดี้รู้สึกตัวทันทีว่าสภาพแวดล้อมรอบตัวดูเปลี่ยนไป เมื่อครู่เขายังอยู่หน้าบ้านตัวเอง แต่พริบตาเดียวกลับพบว่าตัวเองหลงทางอยู่ห่างออกไปถึง 20 บล็อก คืนนั้นแอนดี้เหมือนใบไม้ที่ถูกพัดปลิวไปตามลม ล่องลอยไปมาในเมือง กระโดดลงมาจากตึกสูงในเขตเมืองชั้นบน ไปยังเขตเมืองชั้นล่างที่เงียบสงบ จากถนนที่คึกคักเขาก้าวเข้าไปในบาร์ทันที และหลงทางไปในงานเลี้ยงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ในสภาพที่งุนงงนั้น เขาไปโรงแรมกับหญิงสาวผมบลอนด์หลังจากนั้นเขาก็มาโผล่ที่อุโมงค์ใต้ดินโดยไม่รู้ตัว ฉันเผลอไปชนเข้ากับพวกอันธพาลตัวเล็กๆ แล้วก็โดนพวกมันรุมล้อม เมื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แอนดี้ฉุกคิดได้ทันที เลยเลียนแบบท่าทางของบรูซลีจากทีวี ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะพวกมันได้ทั้งหมด พอสติเริ่มกลับคืนมาบ้าง แต่เขากลับจำอะไรไม่ได้เลยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายชั่วโมง เขาลืมกินยาเมื่อคืนทำให้สมองทำงานหนักเกินไป พอตื่นเช้ามาเขาถึงกับตกใจที่ตัวเองยังไม่ได้เริ่มเขียนแผนงานของคานเลย เขากำลังจะไปหยิบยาแต่ก็หยุดชะงัก รู้สึกถึงความลังเลอย่างบอกไม่ถูก ขณะที่แอนดี้พยายามอ่านเอกสารทางธุรกิจที่ซับซ้อน เขารู้สึกว่าความคิดของตัวเองเหมือนถูกหมอกหนาปกคลุม ทุกอย่างดูเลือนลางไปหมด หลังจากไม่ได้กินยา ปฏิกิริยาของเขาล่าช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ความเข้าใจก็แย่ลงไปมาก จำเป็นต้อง เขาจึงไปยังจุดนัดพบกับคาน คานสังเกตเห็นความผิดปกติของแอนดี้ได้อย่างรวดเร็ว เขาดูใจลอย ไม่สามารถจดจ่อกับการสนทนาได้ ระหว่างการพูดคุย คานพูดถึงเจ้านายคนใหม่ที่กำลังจะมารวมกิจการกับพวกเขา คนคนนี้ที่เคยไม่มีชื่อเสียง สามารถกลายเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมได้ภายในเวลาเพียง2 ปี แต่ตอนนั้นแอนดี้กลับถูกข่าวในโทรทัศน์ดึงดูดความสนใจไป นั่นคือหญิงสาวผมบลอนด์ที่เขาเจอเมื่อคืนนี้ แต่รายงานข่าวบอกว่าเธอถูกพบเป็นศพในห้องโรงแรมแล้ว ภาพนี้ทำให้แอนดี้สับสนมาก เขาเริ่มสงสัยในความทรงจำของตัวเอง ไม่รู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น และเริ่มกลัวตัวเอง ว่าอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ 24 เฮอินนอเพอีโคว่าอาจเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือไม่ คานเริ่มรู้สึกไม่พอใจที่ได้ดูทีวีบ่อยๆ และเสียสมาธิไปกับมัน แอนดี้หาข้ออ้างแล้วรีบออกจากร้านอาหารไป พอก้าวออกจากประตูก็อาเจียนออกมาทันที เขากลับบ้าน แล้วล้างหน้าด้วยความไม่สบายใจ พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น แล้วจู่ๆเครื่องตอบรับโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นของอดีตภรรยาเขา เตือนเขาว่าอย่ากินยาที่เสี่ยวยงให้เด็ดขาด ยานั้นอันตรายมาก แอนดี้รีบโทรกลับไปเพื่อจะคุยเรื่องนี้กับอดีตภรรยา แต่เธอดูเหมือนจะไม่ยอมเจอ หลังจากที่พยายามอยู่พักใหญ่ สุดท้ายพวกเขาก็ตกลงจะเจอกันที่ร้านกาแฟ เมื่ออดีตภรรยารู้จักยา NCT อาจมีคนอื่นรู้เรื่องนี้อีก เขาค้นสมุดโทรศัพท์ของน้องเขยขึ้นมา แล้วเริ่มติดต่อเบอร์ต่างๆในสมุดเล่มนั้นทีละเบอร์ หวังจะรู้ว่าคนอื่นๆ มีอาการไม่ดีแบบเดียวกันหรือเปล่า โทรไป10 กว่าสาย ผลปรากฏว่ามี3คนเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนคนอื่นๆ ก็อาการหนักมาก การค้นพบทั้งหมดนี้ทำให้แอนดี้รู้ตัวว่า ทั้งหมดนี้อาจเป็นผลข้างเคียงจากการกินยา NCT ขณะที่แอนดี้กำลังโทรหาผู้ติดต่อคนต่อไป ก็มีเสียงดังขึ้นข้างๆตัวเขาอย่างกระทันหัน เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย ว่าชายชราที่ดูธรรมดาคนนี้ กลับเป็นคนที่แอบตามดูเขาอยู่ตลอดมา แอนดี้ที่ตกใจกลัวรีบหนีไปทันที และชายชราคนนั้นก็ตามเขาไปติดๆ แอนดี้วิ่งสุดชีวิต จนกระทั่งกระโดดขึ้นแท็กซี่ได้ จึงหนีผู้ติดตามที่น่ากลัวคนนั้นมาได้ เมื่อมาถึงร้านกาแฟที่นัดกับอดีตภรรยา เขาก็ได้เห็นอดีตภรรยาที่ไม่ได้เจอกันมา10 ปี เขาถึงกับอึ้งไปเลย ผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่ อดีตภรรยาที่เซ็กซี่และมีเสน่ห์คนเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่กลับเหี่ยวเฉาลงไป สิ่งนี้ทำให้แอนดี้ไม่อาจเชื่อสายตาตัวเองได้ ไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาจึงโหดร้าย ถึงกับทำให้ผู้หญิงอายุแค่ 30 กว่ากลายเป็นคนซูบผอมโทรมขนาดนี้ ระหว่างการสนทนาที่คาเฟ่ แอนดี้ได้รู้ว่าอดีตภรรยาเคยใช้ยา N2 มาก่อน ยานี้ช่วยให้เธอทำงานได้ดีเยี่ยม แม้กระทั่งก้าวข้ามหัวหน้าไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป อดีตภรรยาเริ่มรู้สึกกลัว กังวลว่าสภาพที่มีประสิทธิภาพสูงนี้จะทำให้สมองของเธอได้รับความเสียหายถาวร ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะหยุดทานยา ไม่คิดว่าอาการข้างเคียงหลังจากหยุดยาจะร้ายแรงกว่าที่คิด ไม่เพียงแต่จะอาเจียนบ่อย ยังไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งใดได้ การเคลื่อนไหวเริ่มช้าลง ทั้งคนทั้งตัวดูแก่ลงอย่างรวดเร็ว ประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้แอนดี้ตระหนักว่า ถ้าหากพึ่งพา NCT แล้วจะยากที่จะเลิกได้ มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะเลวร้ายอย่างคาดไม่ถึง หลังจากที่ลาจากอดีตภรรยาแล้ว แอนดี้ตั้งใจจะกินยา NCT เม็ดสุดท้าย ที่อยู่ในกระเป๋า แต่จู่ๆหัวหน้าแก๊งมาดักรออยู่ เพราะแอนดี้ลืมจ่ายเงิน หัวหน้าแก๊งคิดว่าเขาจะหนีไม่จ่าย จึงวิ่งเข้าไปต่อยที่ท้องแอนดี้ แอนดี้ที่ร่างกายอ่อนแอมากล้มลงไปกับพื้น ยาเม็ดในมือก็ตกไปที่พื้น หัวหน้าแก๊งสังเกตเห็นเม็ดยาเม็ดสายเล็กๆที่ดูไม่ธรรมดา ด้วยความอยากรู้จึงกลืนมันลงไป แอนดี้เห็นเหตุการณ์นี้ รู้สึกผิดอย่างมาก ถึงแม้เขาจะรีบไปธนาคารเพื่อถอนเงินมาใช้หนี้ พยายามยุติเรื่องนี้ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าปัญหาเพิ่งจะเริ่มต้น เพราะว่ายาเม็ดเดียวหายไป แอนดี้เดินบนถนนอย่างลำบาก ทุกย่างก้าวดูยากลำบากเหลือเกิน อาการข้างเคียงรุนแรงหลังจากหยุดยาทำให้เขาเจ็บปวดทรมานมาก ถึงแม้จะอ่อนแรงไปทั้งตัว แอนดี้ก็ยังดันด้นไปถึงบริษัทที่ลินดาทำงานอยู่ เพิ่งก้าวเข้าไปในห้องทำงานของลินดา เขาก็ล้มลงไปกับพื้นอย่างหมดแรง ขอร้องลินดาอย่างร้อนรนให้ช่วยเอายามาให้เขา ไม่งั้นเขาเป็นห่วงว่าตัวเองจะทนไม่ไหวจนถึงเช้า ลินดาถึงกับงง ไม่รู้จะทำยังไงดี แอนดี้ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงต้องสารภาพความลับทั้งหมดให้ลินดาฟัง ที่แท้แอนดี้ถึงได้ร่ำรวยและมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ก็เพราะฤทธิ์ของยาเหล่านั้น ที่น่าขันยิ่งกว่านั้นก็คือ เพื่อป้องกันไม่ให้ยาถูกขโมย แอนดี้จึงแอบเก็บยาทั้งหมดไว้ที่ ในของประดับตกแต่งรูปหอยทากที่บ้านของลินดา ลินดารีบกลับบ้าน และพบยาอยู่ที่นั่นจริง ๆ แล้วรีบโทรบอกแอนดี้ทันที แต่ระหว่างที่เธอกำลังรีบกลับ กลับพบว่าชายชราลึกลับคนนั้นตามเธอมาติดๆ เนื่องจากรถติด ลุงคนนั้นจึงลงจากรถแล้วเดินตรงมาหาแท็กซี่ของลินดา ลินดาเห็นท่าไม่ดี รีบหนีออกจากรถ เธอวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเข้าไปในสวนสาธารณะ แล้วก็เห็นผู้ชายสองคนกำลังเดินผ่านมาพอดี เธอจึงรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากผู้ชายทั้งสองคน ผู้ชายทั้งสองเห็นลินดาที่สวยงาม จึงเกิดความรู้สึกอยากช่วยเหลือหญิงสาว ตะโกนไล่ให้อาจารย์ใหญ่ไปให้พ้นๆ แต่ไม่นึกว่าไอ้ใหญ่จะไม่สนใจทั้งสองคน กลับเดินตรงไปหาลินดา ไอ้บ้าเดินเข้าไปจะรั้งตัวเขาไว้ ปรากฏว่าลุงควักมีดจากอกเสื้อออกมา แล้วแทงเข้าที่ท้องไอ้บ้า ต่อมาก็แทงอีกคนตายอีกคน เห็นลุงฆ่าคนไม่กระพริบตา ลินดาตกใจวิ่งหนีไปเลย เธอซ่อนอยู่หลังก้อนหินขนาดใหญ่ แล้วแอบโทรหาแอนดี้ขอความช่วยเหลือ ได้ยินลินดาบอกว่ามีคนตายสองคน แอนดี้ก็ตกใจ เพื่อให้ผู้หญิงคนนั้นรอดชีวิต แอนดี้บอกให้เธอกินยาเม็ดหนึ่งทันที หลังจากกินยาไป 30 วินาที เธอก็จะนึกวิธีหนีออกไปได้ทันที เห็นลุงเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ลินดาไม่มีทักษะการต่อสู้ เลยกินยา NC ไปเม็ดเดียว ไม่นานนัก ฤทธิ์ยาเริ่มออกฤทธิ์ ลินดาหันหลังกลับไปเห็นถุงอีกใบหนึ่ง เธอเห็นชัดเจนถึงสิ่งของรอบตัวที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ และเส้นทางที่สามารถหลบหนีได้ คิดแผนการหนีเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โชคร้ายก็เริ่มต้นขึ้น เธอปีนรั้วลานสเก็ตน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว แล้วกระโดดลงไปในลานสเก็ต จากนั้นก็วิ่งตรงไปยังใจกลางลานสเก็ต ขณะที่ตาเฒ่าก็ชักปืนออกมาไล่ตามมาติดๆ วิ่งไปถึงข้างๆเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่กำลังฝึกเล่นสเก็ต อุ้มเด็กหญิงขึ้นมาแล้วหันหลังกลับอย่างแรง มีดสเก็ตของเด็กหญิงไปบาดหน้าลุง ลินดาใช้จังหวะนั้นหนีออกจากลานสเก็ต แอนดี้กินยาที่ไดเอาคืนมา แล้วเวรก็กลับมาเป็นปกติ ทั้งสองคนไปหลบอยู่ในโรงแรมเพื่อความปลอดภัย ไดตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แอนดี้เห็นว่าลินดานิ่งเงียบ ปรากฏว่าลินดาหลังจากกิน NC ที่แล้วรู้สึกไม่ค่อยดี เธอรู้สึกว่ายานี้ทำให้เธอไม่เหมือนตัวเอง และแอนดี้ก็กลายเป็นคนละคนไปแล้ว แอนดี้สาบานกับลินดาว่าเขาจะเลิกใช้ NC แน่นอน แต่เขาจะเลิกได้จริงหรือเปล่า ลินดาจากแอนดี้ไปอีกครั้ง นี่เป็นผู้หญิงที่ดีมีความเป็นอิสระ เข้มแข็งและมีเหตุผล แอนดี้มองดูลินดาที่เดินจากไปช้าๆ ฉันเห็นพี่ใหญ่แก๊งมาเฟียยืนอยู่ใต้แสงไฟถนน ดูเหมือนจะมองหาเอนซีที่อยู่ด้วย เพื่อจะหนีพี่ใหญ่แก๊งมาเฟียไปก่อน แอนดี้เลยยื่นยาให้เขาซองหนึ่ง เพื่อจะรีบหาเงินที่ตัวเองต้องการ แล้วแอนดี้ก็ไปที่คาน คานเห็นว่าแอนดี้กลับมาดีขึ้นแล้ว เลยให้โอกาสเขาอีกครั้ง ให้เขากลับมาร่วมทีม และรับผิดชอบโครงการนี้ต่อ เพื่อความปลอดภัยของยา แอนดี้จึงซ่อนยาไว้ในเสื้อผ้าทุกชุดของเขา เขาซ่อนยาที่เหลือไว้กับตัวทุกวัน เพื่อไม่ให้หมดลงในสักวัน และเขายังจ้างห้องแลบส่วนตัวราคาแพง เพื่อวิเคราะห์ยา และผลิต NC จำนวนมากอย่างลับๆ แต่เพิ่งสงบไปได้แค่2 วัน ก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอีก ใหญ่ ตอนที่แอนดี้กำลังคุยธุรกิจกับบรรดาเศรษฐีในวงการการเงินอยู่ ก็เห็นตำรวจที่เคยมาถามเรื่องต่างๆกับเขาก่อนหน้านี้ นั่งอยู่ในบาร์มองเขามาตลอด แอนดี้รู้ทันทีว่ามีเรื่องแน่ เขาจึงเดินไปทักทายตำรวจคนนั้น ครั้งนี้คุณอูเหมยช้างมาเพื่อคดีฆาตกรรมในโรงแรม มีคนกล่าวหาว่าแอนดี้เป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ ไม่มีหลักฐาน แอนดี้จึงต้องว่าจ้างทนายความที่ดีที่สุดในนิวยอร์กมาช่วยเขาผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ เมื่อถึงการเจรจาไกล่เกลี่ยคดี แอนดี้ก็ได้พบกับประธานบริษัทใหญ่แห่งอื่นบนโต๊ะเจรจา คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงส่งภายในเวลาแค่2 ปี แต่แอนดี้ก็ดูออกว่าเขาไม่ค่อยสบาย อ่อนแอผิดปกติ ตอนขึ้นบันไดยังต้องพยุงไม้เท้าเลย ดูไม่เหมือนคนอายุ 40 เลย ถ้าธุรกรรมครั้งนี้สำเร็จ แอนดี้จะได้ ค่าตอบแทน 40 ล้านจากคาน คานอยากให้แอนดี้ทำงานให้เขาต่อไป แต่แอนดี้ที่มีความคิดเป็นของตัวเองก็ปฏิเสธไป แอนดี้กลับมาถึงบ้าน แล้วพบว่าบ้านของตัวเองรกเหมือนบ้านของน้องเขยตอนนั้นเลย ถูกคนรื้อค้นจนเละเทะ ดูเหมือนว่าจะอยู่บ้านนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว เขาเลยจองคอนโดหรูสูงตระหง่านที่ปลอดภัยกว่าไว้ทันที มีประตูเหล็กขนาดใหญ่ระดับห้องนิรภัยธนาคาร มีตู้เซฟระดับสูง และระบบรักษาความปลอดภัยกลาง แอนดี้รู้สึกปลอดภัยขึ้นมากที่ได้อยู่ในป้อมปราการที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แอนดี้รู้สึกปลอดภัยขึ้นมากทันที มาถึงวันที่ต้องเซ็นสัญญาปิดการขาย แต่แอนดี้และพวกเขารอเจ้านายฝ่ายตรงข้ามไม่มา แต่กลับรอเจอภรรยาของเจ้านายมาแทน ปรากฏว่าเจ้านายฝ่ายตรงข้ามป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลแล้ว เลยต้องรอจนกว่าเจ้านายจะหายดีจึงจะต่อสัญญาได้ ขณะที่ส่งภรรยาของเจ้านายฝ่ายตรงข้ามไป แอนดี้ก็ตกใจที่พบว่าคนขับรถให้เธอนั้นคือลุงโรคจิตที่ตามล่าเขาอยู่ตลอดเวลานั่นเอง บนใบหน้าของเขายังมีรอยแผลเป็นที่ลินดาทำให้ ทีนี้แอนดี้เลยรู้หมดทุกอย่าง เดิมทีเจ้านายแวนก็กิน NCT มาตลอด แต่ไม่รู้เพราะอะไรถึงขาดตลาด เลยส่งคนขับรถของเขาแอนดี้มาแย่งชิง เนื่องจากไม่มี NCT มาตลอด เลยทำให้เจ้านายใกล้ตายแล้ว ดูเหมือนว่ามีคนกิน NCT ในโลกนี้เยอะเหมือนกันนะ แอนดี้มาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง ครั้งนี้เขาถูกนำตัวมาให้พยานระบุตัวผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง ทนายความของเขาจัดการหาคนหน้าตาคล้ายๆเขามาหลายคน ขึ้นไปพร้อมกัน ผลคือพยานไม่สามารถระบุตัวเขาได้ ทนายความคืนแจ็คเก็ตให้แอนดี้ ชุดนี้ดูดีจังเลยค่ะสั่งตัดเองเหรอคะ ฉันสั่งตัดเองค่ะ เมื่อแอนดี้กลับไปที่ห้องทำงานของคาน เขารู้สึกเวียนหัว เขานึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ เขาจึงรีบวิ่งไปห้องน้ำอย่างกับคนเป็นลม จะควักยาออกมาจากกระเป๋าเพื่อกินสักเม็ด เขารู้สึกเจ็บ ถุงยาหายไปแล้ว เขาจึงรีบถอดเสื้อโค้ทออก ค้นหาทั่วทั้งตัว แต่ก็ยังหาถุงยาไม่เจอ คราวนี้เขาตกใจ ถ้าไม่กินยาแล้วก็ เขาก็จะตาย เขาเดาไม่ออกว่าใครขโมยยาของเขาไป แอนดี้รีบกลับบ้าน เขาอารมณ์เสียนั่งดูทีวีเหม่อลอย ทีวีกำลังสัมภาษณ์ภรรยาของประธานบริษัทวัน แล้วกล้องก็หันไป ที่ทนายความของบริษัทพวกเขา ปรากฏว่าเป็นทนายความที่แอนดี้จ้างมาช่วย แอนดี้หัวเราะเยาะตัวเอง ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าใครเป็นคนขโมยของ เตรียมการไว้ขนาดไหนก็ยังเอาไม่อยู่ จังหวะนั้นเองที่ประตูบ้านเขาถูกกดเรียก ตอนที่แอนดี้ไปเปิดประตู เห็นจากกล้องวงจรปิดว่าที่ยืนอยู่หน้าบ้านไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียกับลูกน้อง มาเยี่ยมแล้ว เขาอยากโทรแจ้งตำรวจ แต่พอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถึงได้รู้ว่า ป้อมปราการที่แข็งแกร่งของเขา ไม่มีสัญญาณเลยสักนิด คราวนี้แย่แน่ เขาถูกปิดตายสนิท พวกมาเฟียด้านนอกเริ่มทุบประตู แอนดี้รู้ว่าหนีไม่พ้นแล้ว เขาเดินไปที่ระเบียง จะให้มาเฟียหัวโจกใจโหดคนนั้นฆ่าตาย ยังดีกว่าฆ่าตัวตายเสียเอง นี่คือจุดจบของเขาจริง ๆ หรือ บางทีน่าจะฟังลินดาตั้งแต่แรกก็ดีแล้ว แต่เขายังไม่อยากตาย เขานึกขึ้นมาได้ทันที บางทีที่บ้านของเขา น่าจะมี NC1 เหลืออยู่สักลูก เขาจึงรีบกลับเข้าห้องไปค้นหา ขณะเดียวกันพวกมาเฟียนอกประตูก็พยายามเปิดประตูเหล็ก โดยเริ่มใช้เครื่องเชื่อมตัดประตูแล้ว ในที่สุดแอนดี้ก็เจอถังของเขา ข้างในยังมีอีกเม็ดอยู่จริง ๆ แต่ตอนนี้หัวหน้ามาเฟียก็เข้ามาแล้ว ยาเม็ดสุดท้ายก็หมดแล้ว แอนดี้ถูกจับกลับไปนั่งที่เก้าอี้ หัวหน้ามาเฟียกินยาหมดแล้ว แต่เขาก็ฉลาดกว่านั้นหน่อย เอาเม็ดสุดท้ายไปละลายทำเป็นยาฉีด แล้วค่อยๆฉีดเข้าเส้นเลือดทีละน้อย เขาไม่เชื่อเรื่องโกหกที่ว่าแอนดี้ไม่มียา เตรียมจะทรมานเขา ตอนนั้นแอนดี้เหลือบไปเห็นมีดปอกผลไม้ในกล่องข้างๆ ตัว อยู่ในกล่องข้างๆ ตัว เขาจึงแอบซ่อนไว้ข้างหลัง โดยที่หัวหน้าแก๊งไม่ทันสังเกต เมื่อหัวหน้าแก๊งเอามีดมาใกล้ๆ แอนดี้ก็ใช้จังหวะนั้นชิงลงมือ มีดปอกผลไม้ปักเข้าไปในท้องของหัวหน้าแก๊ง เขาพยายามสุดชีวิตที่จะดันมีดออก สุดท้ายก็จัดการหัวหน้าแก๊งได้สำเร็จ ตอนนี้แอนดี้ก็ทรุดตัวลงนอนอยู่กับพื้นอย่างอ่อนแรง หัวหน้าแก๊งยังมีลูกน้องอีก2 คน อยู่ในห้องข้างๆ พร้อมกับตู้เซฟของฉัน เมื่อไหร่ที่พวกมันออกมานั่นก็คือเวลาตายของแอนดี้ เว้นแต่เขาจะกินยาอินซิสักเม็ด ถึงจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ แต่เม็ดสุดท้ายก็หมดแล้ว ตอนนี้เขาเห็นเลือดไหลออกมาจากตัวหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ค่อยๆไหลเข้ามาหาเขา บางทีเลือดนี่แหละจะเป็นทางรอดสุดท้าย แอนดี้ดื่มเลือดที่ไหลมาถึงปาก เลือดที่มีส่วนผสมของเอนซีที่ออกฤทธิ์ทันที ตาของแอนดี้เป็นประกาย ตอนนั้นเองชายร่างใหญ่คนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่น และพบว่าเจ้านายของตัวเองตายแล้ว เขาจึงรีบคว้าตัวแอนดี้ไว้ แต่ไม่นึกว่าแอนดี้เตรียมตัวไว้แล้ว แอนดี้ใช้โอกาสนี้ลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ก็ถูกชายร่างใหญ่คนอื่นกระชากล้มลงบนเปียโน ด้วยความตกใจแอนดี้คว้าที่ขัดห้องน้ำได้ ยัดเข้าไปในปากเขาเลย ไอ้คนตัวใหญ่รู้สึกขยะแขยงรีบลุกขึ้นทันที และในขณะนั้นที่ตาบอดไปแล้วกำลังเล็งปืนไปทางนั้น แอนดี้ใช้สายตาที่พร่ามัวตะโกน ให้มันยิงไปทางก้อนหิน ไอ้คนตัวใหญ่ได้ยินเสียง โดยสัญชาตญาณก็เลยยิงไปทางก้อนหิน ดันไปยิงเพื่อนตัวเองตาย พอไอ้หนุ่มใหญ่เห็นว่ายิงผิดคน ก็โมโหเลยยิงถล่มใส่แอนดี้ที่ซ่อนอยู่หลังเปียโนอย่างบ้าคลั่ง แอนดี้ใช้สุดกำลังดันเปียโน พุ่งชนไอ้หนุ่มใหญ่ตาบอด จนไอ้หนุ่มใหญ่ล้มลงไป และตายอนาถอยู่บนระเบียง ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เขาจึงหนีออกจากป้อมปราการแห่งความฝัน อันมืดมนนี้ไป แอนดี้ได้เข้าสู่แวดวงการเมืองสมใจแล้ว กลายเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี เขาได้พบกับเพื่อนเก่าคนหนึ่งนามว่าคาน ซึ่งเคยพบกันเมื่อปีที่แล้ว แอนดี้รู้สึกประหลาดใจที่คานมาพบเขา เพราะหลังจากคดีความเมื่อปีที่แล้วจบลง ทั้งสองก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย คานบอกว่าเขาเปลี่ยนสายงานแล้ว ตอนนี้เปิดบริษัทนัดหมายแพทย์ แอนดี้คิดว่าคานมาเพื่อบริจาคเงิน แต่ไม่คิดว่าคำพูดที่คานพูดต่อมาทำให้สีหน้าเขาเคร่งเครียดขึ้น ที่แท้คานรู้เรื่อง NC แล้ว 0000 1090 4040 และบริษัทผลิตยาของเขาก็ผลิตสิ่งนี้โดยเฉพาะ เรื่องยาเม็ดนั้นเขาบอกแอนดี้ว่า เขาสั่งปิดแล้ว ห้องแลบลับของแอนดี้ ดังนั้น ตอนนี้แหล่งเดียวที่ NC ได้มาคือ คานพูดทำเป็นรู้จริงว่า จะส่งให้แอนดี้ไม่จำกัดปริมาณ โดยไม่ขออะไรตอบแทนเลย แค่ว่าต่อไปถ้าแอนดี้ได้เป็นประธานาธิบดี ก็คงจะดีถ้าได้ฟังคำแนะนำของเขาบ้างเป็นครั้งคราว แอนดี้รู้ว่าไอ้คนแก่คนนี้อยากเป็นประธานาธิบดีเงา ควบคุมเขาตลอดไป แต่แอนดี้จะยอมให้ไอ้คนแก่สารเลวคนนี้ควบคุมได้ยังไง เขาบอกกับคานว่าที่จริงแล้วตัวเองได้ปรับปรุงสูตรของ NCT แล้วเขาซึมซับสาระสำคัญทั้งหมดแล้ว ตอนนี้เขาไม่ต้องกินยาเม็ดอีกแล้ว คานไม่เชื่อ เขาคิดว่าแอนดี้พูดจาแข็งกร้าว แต่แล้วแอนดี้ก็ทำนายได้อย่างแม่นยำว่าบนถนน จะมีรถบรรทุกชนแท็กซี่ทันที และเพียงเสี้ยววินาที แอนดี้ไม่จำเป็นต้องกินยาอีกแล้ว เขามีทั้งความสามารถในการสังเกตและการเอาใจใส่ที่เฉียบคม เขาถึงกับเอามือไปแตะที่หัวใจของคาน แล้วก็บอกปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจของเขาได้อย่างแม่นยำ คานต้องเชื่อ แอนดี้ตรงหน้าเขาพัฒนาไปอย่างสมบูรณ์แล้ว เขาเอาไม่อยู่แล้ว คานที่พ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิงขึ้นรถไปเงียบๆ และเขาก็กินข้าวกับคนที่เขารักจริงๆ ดูเหมือนว่าจะได้กลับมาอยู่กับลินดาอีกครั้ง เลิกพึ่งยาแล้ว เป็นตัวของตัวเองแล้ว อีกอย่างในฐานะคนที่กำลังจะได้เป็นประธานาธิบดี เขากลับสั่งอาหารเป็นภาษาจีนได้ อาตำตำเมียน อาตำตำเมียน ขนมปังทาใน2ชิ้นกุ้งเผาต้นหอม100,000อย่าให้ฉันได้วีบีนะ วีบีจะปกป้องเสื้อผ้าของคุณ แต่จะไม่ปกป้องมือสกปรกของฉันหรอกนะ ฮ่าฮ่าฮ่า